เจนนี่ลบชื่อเก้าในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ทำงี้ได้ไงซวยแล้วเก้าเกินไปไหมเจนนี่ ล่าสุดลบชื่อเก้าออกจากเพลงแล้วสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและเก้าเกิกพล ล่าสุดวันนี้เก้าได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส โดยว่าที่เจนนี่พูดตอนไลฟ์สดว่าสัญญาใจ เรื่องจะแบ่งยอดรายได้จาก YouTube ที่เกิดจากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ แบบ เจ็ดสิบ สามสิบ ไม่มีอยู่จริง ตนขอยืนยันว่ามี โดยเจนนี่บอกไว้ตั้งแต่ตอนก่อนที่เพลงนี้จะปล่อยออกมาว่าจะให้ การที่บอกว่านั่นเป็นข้อเสนอในกรณีที่ถ้าตนมาเป็นนักร้องในค่าย เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่ได้ยินคือเพลงนี้ไม่ใช่ของน้อง เป็นของลิลลี่ ถ้าน้องเซ็นสัญญากับพี่ พี่จะให้ในเพลงหน้าไม่ใช่เพลงนี้ด้วยนะครับ เก้าบอก เมื่อพิธีกรถามว่าทำไมถึงเพิ่งออกมาพูดตอนนี้ เก้าก็ว่าก่อนหน้านั้นได้ยื่นเอกสารไปแล้วแต่ถูกเมิน พิธีกรถามอีกว่าเอกสารที่ส่งคืออะไร ขณะเดียวกันเจนนี่ก็พูดว่าไม่เคยได้รับเอกสาร ซึ่งเก้าก็นำออกมาแสดงให้เห็นว่าเป็นโนติสที่ทวงถามเรื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และชี้ให้เห็นว่ามีลายเซ็นผู้รับเอกสารไว้ เรื่องส่วนแบ่ง ห้าร้อย บาทจากการไปออกรายการโทรทัศน์จนกลายเป็นฉายา เก้าห้าร้อย เขาก็ยืนยันว่าได้ ห้าร้อย บาทจากหลายรายการ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือรายการโหนกระแส จนพ่อของตนโทรไปคุยกับทีมงานรายการที่ไปออกในช่วงหลังว่า ห้าร้อย บาทไม่พอ จึงได้มาจำนวน สามพัน บาทจากเจนนี่สำหรับสองรายการหลังที่ไป ซึ่งมาคุยถึงตอนนี้กรรชัยก็ได้นำเอกสารการจ่ายเงินของรายการมาแสดงให้เห็น พร้อมกับว่าตอนแรกคิดจะเชิญแค่ลิลลี่กับเก้า จึงเตรียมค่าตอบแทนไว้ให้ เจ็ดพัน บาท แต่ภายหลังเพิ่มเจนนี่ในฐานะคนแต่งเพลง จึงเพิ่มให้อีก สามพัน บาท เก้ายังบอกด้วยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีผู้ใหญ่ฝั่งเจนนี่ติดต่อมาเพื่อขอเคลียร์ แต่ตอนนี้เรื่องไปไกลแล้ว ตนจึงขอให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อ ผมอยากให้พี่พูดความจริง ถ้าพี่ยอมรับมันก็จบไปนานแล้ว ตอนนี้มันยาวยืด ผมก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ว่าเขาจะเอายังไง ผมไม่สามารถตัดสินใจได้ ครั้นพิธีกรถามว่าถ้าเขาให้หนึ่งล้านจบไหม เก้าบอกไม่ครับ จากนั้นก็ย้ำอันนี้ผมแล้วแต่ผู้ใหญ่ ล่าสุดชาวเน็ตไม่พอใจเป็นอย่างมากหลังมีโพสต์โพสต์หนึ่งมาชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดของเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวใน YouTube ซึ่งรายละเอียดดังกล่าวได้มีข้อมูลเปลี่ยนไป คือล่าสุดไม่มีชื่อเก้าเกิกพลเป็นนักร้องร่วมกับลิลลี่แล้ว เราลองไปดูโพสต์และความคิดเห็นเหล่านั้นกันเลยจ้า